สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคุณวันเจ๋งสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมอเตอร์มี ค่ำคืนวันนี้ มีมาฝาก 3 EP นะครับ EP 1 2 คู่ศึกพรีเมียร์ EP 2 2 คู่ศึกกัลโช่ และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ EP 3 2 คู่ศึกลาลิก้า แอตมาดริดเซบียาโอซาซูน่าบาร์เซโลนา ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป แอตมาดริดกับเซบียา ลาลิกาสเปนตีเที่ยงคืนครึ่ง แอตมาดริดต่อลูกควบ แอตมาดริดและเซบียาถ้าโดยชื่อชั้นทีมแล้ว แอตมาดริดดูดีกว่าเหนือกว่าแต่เซบียาก็เป็นทีมระดับหัวหัวเหมือนกัน ในแง่ของความสำเร็จเซบียาก็ไม่ธรรมดาเพราะว่านี่ เป็นสิงห์บอลถ้วยนะ สิงห์บอลถ้วย แชมป์ยุโรปอย่างยูโรป้านี่พวกเขาก็ฟาดมาแล้ว ก็จะบอกว่าเป็นทีมกลุ่มนำเจอกันนะ หมายถึงว่า ชื่อชั้นทีมนะ แต่ในสถานการณ์ล่าสุด มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ตอนนี้แอตมาดริดยังคงเป็นทีมหัวตารางครับเพราะว่า3เกมลีกผลงานยังโอเค ชนะ2เสมอ1นะชนะกานาดา ชนะเสมอเบติสแล้วก็บุกชนะราโย 7-0 ล่าสุดนะในเกมลีก แต่ในขณะที่เซบีย่า3เกมลีก แพ้รวด เกิดอะไรขึ้นครับ สรุปแล้วพี่แกนี่จะเอาแต่เกมบอลถ้วยเหรอ แพ้รวดเลย แล้วก็ ไม่ได้แพ้ให้กับทีมระดับบิ๊กเนมนะ มีที่หนักสุดที่ดูดีสุดคือการแพ้กับบาเลเซีย เกมแรกคาบ้าน 2-1 เท่านั้นเอง ที่เหลือก็ไปแพ้อาราเบสอย่างนี้ แพ้คิโรนาอย่างนี้ โอ้แล้ววันนี้มาเยือนแอตมาดริด ต่อให้เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีจะไหวหรือเปล่าครับสำหรับเซบีย่า <coughs> ราคาก็ต่อมาแพงได้ใจครับลูกควบ อย่างไรก็ตาม2พูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายไม่มีความลังเลแต่อย่างใด ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านแอตมาดริด เพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ เพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเซบีย่า นะเรียกว่า3ช่องไม่มีเถียง เห็นเหมือนเหมือนกัน แดงเหมือนกันเขียวเหมือนกัน แฮนดิแคปลูกควบ ก็ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง แล้วแบบนี้ จะไม่ให้เชื่อใจแอตมาดริด นะเรามาดื่มนมตาหมีกันเถอะคืนนี้ไม่น่าจะบูด นะพาท้องส่งท้องเสีย อยู่แอตมาดริดเป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 3 ศึกลาลิก้าสเปนประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ครับ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปโอซาซูน่า กับบาร์เซโลนา ลาลิก้าสเปนแข่งขันที่2 ครึ่งบาร์ซ่าบุกต่อครึ่งควบลูก แน่นอนชื่อชั้นทีมบาร์เซโลนาดูดีกว่า ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่ถ้ามองในมุมเกมลีกถือว่าดูดีด้วยกันทั้งคู่ เจ้าบ้าน3เกมลีกนะครับพวกเขาชนะ2แพ้1นะชนะเซลตาบิโก้ชนะบาเลนเซียแพ้กับ บิลบาว แต่ปัญหาหลักคือพวกเขาเพิ่งลงเล่นกลางสัปดาห์มาด้วยนะ ไม่รู้ว่าทีมอย่างโอซาซูน่าเล่นทั้งเกมลีกเล่นทั้งเกมกลางสัปดาห์ สภาพทีมจะเป็นอย่างไร แต่เกมกลางสัปดาห์นั้นสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ตกรอบให้กับคลับบรูกนะ วันนี้มาลงเล่นในเกมลีกเจอบาร์ซ่าต่อเลย ในขณะที่บาร์เซโลนาลงเล่นไปแล้ว3เกมลีกยังไม่มีรายการอื่นๆเข้ามาข้องแวะ ให้เสียสมาธิ นะครับพวกเขาเริ่มต้นในการบุกเสมอเกตาเฟ่ 0-0 หลังจากนั้นก็ เอาชนะ คู่แข่งมาได้2เกมติด นะล่าสุดก็เพิ่งไปเบียดเอาชนะเบียร์เดียวสุดมัน 4-3 นี่คือข้อมูลพื้นฐานของโอซาซูน่ากับบาร์เซโลนา ในขณะที่สถิติการจัดการเป็นบาร์ซ่าดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าเกมคู่นี้ เป็นลักษณะเสียงข้างมาก 4-1 ก็แล้วกัน 4-1 ชี้เป้าบาร์เซโลนาโดดเด่นเพราะปรับราคาลดลง 4-1 ไม่เก่งกลัวโอซาซูน่าเพราะปรับราคาเพิ่มขึ้น ขณะที่โอกาสเสมอขึ้น3ลง2เพราะนั้นหลักๆอยู่ที่บาร์เซโลนาครับสำหรับช่องราคาพู แฮนดิแคปเป็นราคาบาร์ซ่าบุกไปต่อครึ่งควบลูก เหรียญนี้เจ้าทั้ง5รายยืนอยู่กับทีมเยือนบอลต่อปรับราคาลดลงทั้งหมด และปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องเจ้าบ้านบอลรอง เพราะฉะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ เจ้าเลือกอยู่กับบาร์เซโลนาครับ นะเจ้าเลือกกับอยู่กับบาร์เซโลนานะมั่นใจบาร์เซโลนา ว่าจะบุกไปเอาชนะได้ วางใส่ต่อบาร์เซโลนาครับเป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 3 ศึกลาลิก้าประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ สรุปเลยแล้วกัน EP 3 2 คู่อยู่ต่อแอตมาดริดอยู่ต่อบาร์เซโลนา ใครยังไม่ได้ฟัง EP 1 และ EP 2 ศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ศึก กัลโช่รบกวนติดตามด้วย นะครับส่วน EP 3 ก็มีเท่านี้เด็ดเด็ดดวงดวงอยู่แอตมาดริดอยู่บาร์ซ่า สวัสดีครับ